โดนครับ หยดน้ำกัดจุกนะครับ ไซส์ประมาณ 2-3 ขีดนะฮะ โดนครับ ไซส์ก็ประมาณ4 ขีดกว่า4 ขีดนิดๆเนี่ยประมาณ ครับเดี๋ยวเรามาปล่อยกันนะฮะเหมือนจะมีคู่นะครับ อนุรักษ์ไว้ฮะ วันหลังเผื่อเราจะได้มาอีก ไป